สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปออมหุ้น EP ที่ 26 สร้าง Passive Income จากการลงทุนในหุ้นทุกๆเดือนเดือนละ 3,000 บาท ในปีนี้เองก็ยังคงเงินลงทุนในต่อเดือนไว้ที่ 3,000 บาทนะครับ ไม่ได้มีการปรับลดหรือว่าเพิ่มแต่อย่างใด ยกเว้นเขาขึ้นเงินเดือนให้เยอะนะครับ ถึงจะมีเงินแบ่งมาลงทุนได้เยอะขึ้นบ้าง ก่อนอื่นฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ถ้าใครดูแล้วมีข้อคำถามสงสัย หรืออยากจะแนะนำในส่วนไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาผ่านการคอมเมนต์ได้เลย และคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตาม เป็นเพียงการนำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ในการลงทุนให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาผ่านปีใหม่มาหลายๆคนก็ New Year New Me นะครับ ผมเองก็พยายามที่จะ balance ในการลงทุนเหมือนกันพยายามตั้งเป้าหรือว่าขอบเขต management การเงินพยายามทำให้มันดีที่สุดไม่ให้มันสะดุด แม้จะเป็นปีใหม่ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมคนเก่า ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมในทุกๆวัน ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็จะมีหุ้นกลุ่มแบงค์ที่ประกาศงบกันออกมาครบเรียบร้อย หุ้นในพอร์ตของผมก็จะมีหุ้นแบงค์อยู่ 2 ตัวนั่นก็คือตัว Tisco กับ KKP วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว KKP แล้วกัน เพราะว่า Tisco เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ว่ากำไรก็ drop ลงเรื่อยๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกทีนึง ตัวของ KKP กำไร Q4 ออกมาค่อนข้าง เกินกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านเนาะ เรื่องที่มันดีขึ้น การจัดการค่าใช้จ่ายตัว Margin แล้วก็ตัว Cost of Fund ที่มันดีขึ้น แล้วก็เรื่องที่แย่เนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ แต่ว่าตลาดรถยนต์เนี่ยดีขึ้น แต่ว่าตัวสินเชื่อของ SME แล้วก็สินเชื่อบ้านอาจจะต้องจับตาดูกันอีกทีนึง แต่ว่าถ้ากนง.ปีนี้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ก็อาจจะเป็นผลดีต่อตัว KKP นะครับ ระหว่างดอกเบี้ยปล่อยกู้กับต้นทุน แต่ในปีนี้ KKP เองเขาก็มีการ ซื้อหุ้นคืนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าพอครบกำหนดซื้อคืนแล้วเนี่ยจะมีการ delist ออกไปไหม ปีนี้เอง KKP ก็ยังคงคุมเข้มในการปล่อยสินเชื่อนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวหุ้น KKP แต่ว่ากลุ่มแบงก์ช่วงนี้ก็อาจจะราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากการที่อาจจะมีการเข้ามาเก็งกำไรในเรื่องของการจ่ายปันผลของหุ้นแบงก์หลายๆตัว เพราะว่าหุ้นแบงก์หลายๆตัวของไทยเนี่ยก็จ่ายปันผลค่อนข้างอยู่ในระดับที่สูง โดยเฉพาะตัว SCB เนี่ยก็ถือว่าสูงเทียบ Tisco ได้เลย เผลอๆสูงกว่า Tisco ด้วยซ้ำ ส่วนหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงในรอบนี้นั่นก็คือตัว Land and House กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับหุ้นขวัญใจหลายๆคนไม่รู้ว่าขวัญใจดีหรือขวัญใจไม่ดีนะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะcut loss หรือว่าขายทิ้งออกไปจากพอร์ตแหละ เพราะว่ากำไรมันค่อนข้างที่จะ drop ลงเรื่อยๆ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยลงเรื่อยๆ หลายคนก็อาจจะกังวลกลัวเป็นกับดักปันผลอะไรต่างๆ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ขวัญใจหลายๆคนแล้วแต่หลายๆคนก็ยังรักอยู่ ในช่วงที่ผ่านมาบริษัทเองก็มีการจัดประชุมไปโดยเขาก็ตั้งเป้าหมายที่จะ เติบโตของยอดขายในปีนี้อยู่ที่ 23% แล้วก็รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 20% ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ท้าทายอะไรมาก เพราะว่าฐานปีที่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำ แต่ว่าตัวนักวิเคราะห์เองก็มองแค่ระดับประมาณ 5-6% ในการเติบโตปีนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง ส่วนกลยุทธ์ในการเติบโตของปีนี้เขาก็มีการ ที่จะเปิดโครงการใหม่ให้เร็วขึ้นเป็นช่วงของครึ่งปีแรก แต่ว่าต้องมาจับตาดูว่าปีนี้เองเขาเปิดโครงการที่น้อยมากๆ มีประมาณแค่ 4 โครงการ มูลค่ารวมอยู่ที่ 11,180 ล้านบาท เขาอาจจะเป็นการเน้นระบายสต็อกที่มันยังคงค้างสูงอยู่ในช่วงที่ผ่านมาที่เขาเปิดโครงการไปแล้วมันขายไม่ค่อยได้นะครับ ปีนี้ก็อาจจะเป็นการเน้นระบายสต็อก และบริษัทจะมีการทำการตลาดที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เข้าถึงฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น รวมถึงมีการเปิดโอกาสให้เอเจนซี่อสังหาริมทรัพย์ต่างชาติเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการขาย และตัวธุรกิจโรงแรมของบริษัทในปีนี้ก็จะมีการเปิดตัวโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีในช่วงของ quarter 2แล้วก็ปี 2026 จะเป็นแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริปี 2027 จะเป็นแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา ในส่วนของตัวโรงแรมของ Land and House เนี่ยก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างดี ส่วนใหญ่เขาก็จะบุกตลาด BKK แล้วก็ตัวพัทยานะ ก็ถือว่าไปได้สวยแล้วก็น่าจะประทับใจระดับหนึ่งสำหรับผลประกอบการที่ผ่านมาของตัวโรงแรมของเขา พอบริษัทเขามีการตั้งเป้าหมายที่จะลดตัวของหนี้สิน เราก็อาจจะเห็นการจ่ายตัวเงินปันผลที่มันลดลงก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่า ตัว dividend payout ratio เนี่ยของเขาจะจ่ายเท่าไหร่ในปีนี้ เพราะว่าถ้าต้องการที่จะลดหนี้เนาะการจ่ายปันผลเนี่ยก็อาจจะ มีการปรับลดลง ส่วนดัชนีเซ็ตในวันที่ผมเข้าไปซื้อหุ้น คือวันที่ 27 มกราคม 2568 ดัชนีเซ็ตอยู่ที่ 1,340 จุด ตัวที่ร่วงแรงหนักในวันที่ผมเข้าไปซื้อเนี่ยจะเป็นตัว Delta กับตัว BH บำรุงราษฎร์ถือว่าร่วงเยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าคนไข้ของบำรุงราษฎร์กลัวในส่วนของฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่านะครับ ก็เลยราคาร่วงลงไปเยอะพอสมควร แต่ว่าคาดการณ์ของเขาแหละแนวโน้มกำไรมันอาจจะ drop ลงราคาก็เลยร่วงลงไปเยอะพอสมควร ส่วนหุ้นที่ผมซื้อเพิ่มในรอบนี้ ตัวแรกก็คือ Home Pro ซื้อในราคา 8 บาท 95 สตางค์ทั้งหมด 48 หุ้น แล้วก็ตัว LH ซื้อ 2 ครั้งรวมทั้งหมด 120 หุ้นในราคา 4 บาท 68 สตางค์ ถัดมาคือ TVO ซื้อในราคา 21 บาท 70 สตางค์ทั้งหมด 17 หุ้น ถัดมา TU ซื้อในราคา 11 บาท 60 สตางค์ทั้งหมด 46 หุ้น และตัวสุดท้ายที่ซื้อคือหุ้น BDMS ซื้อในราคา 23 บาท 50 สตางค์ทั้งหมด 45 หุ้น มูลค่าที่ซื้อเยอะสุดในรอบนี้จะเป็นหุ้น BDMS ซื้อไปทั้งหมด 45 หุ้น มูลค่าที่ซื้อ 1,059 บาท 28 สตางค์ ส่วนมูลค่าที่ซื้อทั้งหมดรอบนี้ 2,956 บาทกับอีก 15 สตางค์ ก็จะเหลือ cash balance อยู่ที่ 46 บาท 71 สตางค์ มาถึงในช่วงสุดท้ายนั่นก็คือการอัปเดตพอร์ตหุ้นล่าสุด มี Advance อยู่ทั้งหมด 22 หุ้นเท่าเดิมตอนนี้บวก 35.38% ตัวของ Advance ถ้ามีโอกาสที่มันย่อลงมาก็จะเข้าไปเก็บเพิ่ม ไม่รู้ว่าราคาจะปรับตัวลงในช่วงของมีการประมูลขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องรอดูอีกทีนึง ก็ถ้ามันมีโอกาสมี จังหวะที่มันราคาลดลงมาก็อาจจะเข้าไปเก็บเพิ่ม ส่วน BDMS นะครับ ปีนี้ก็จะโฟกัสในการเก็บหุ้น BDMS ตอนนี้มีทั้งหมด 285 หุ้นติดลบ 10.24% ถัดมาคือ Home Pro มีอยู่ทั้งหมด 300 หุ้นติดลบ 4.02% ตัวถัดมาก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างในเรื่องของราคานั่นก็คือตัว KKP ตอนนี้บวกอยู่ที่ 3.74% ถัดมาคือหุ้น Land House มีอยู่ทั้งหมด 1,700 หุ้น ตอนนี้ติดลบเยอะสุดในพอร์ตเหมือนเดิมอยู่ที่ 32.37% PTT ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 175 หุ้นเหมือนเดิมติดลบ 8.28% ถัดมาคือหุ้นราชโรงไฟฟ้าในพอร์ตของผมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 210 หุ้นติดลบ 13.37% Tisco ก็ยังมี 15 หุ้นเหมือนเดิม บวกอยู่ที่ 8.93% ถัดมาคือหุ้น TU มีอยู่ทั้งหมด 630 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 18.60% ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาตัวที่ร่วงลงแรงเยอะที่สุดในพอร์ตเนี่ยน่าจะเป็นตัว TU อาจจะมีในเรื่องของการที่จะมีการเก็บภาษีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวบริษัทเองก็กังวลในเรื่องนี้อาจจะทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ ก็เลยราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงเลย แล้วก็ต้องดูแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทอีกทีนึงรวมถึงตัวค่าเงินบาทด้วย ถัดมาคือหุ้น TVO มีอยู่ทั้งหมด 360 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 4.99% ภาพรวมพอร์ตตอนนี้เติมเข้าไป 68,225 บาทกับอีก 20 สตางค์ แป๊บๆเนี่ยเติมพอร์ตเข้าไปแล้วเกือบ 70,000 แต่ว่า Market Value ปัจจุบันอยู่ที่ 3,256 บาท ติดลบไปประมาณ 8.75% หรือถ้าคิดเป็นเงินก็ติดลบไปประมาณ 5,969 บาทกับอีก 20 สตางค์ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นไทยใน EP นี้ ผมอยากเช็คประชากรว่าตอนนี้ใครลงทุนหุ้นไทยอยู่ หรือว่าเลิกเล่นหุ้นไทยไปแล้ว หรือลงทุนทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอก พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าตอนนี้ทุกคนแบบคิดยังไงกับหุ้นไทย แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย